กลับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับพบกับรายการ Acocp สองห้าสองห้า บุก skygrid กันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมาหาแร่ดีๆมาเสริมกับตัวของชีวิตของเรานะจ๊ะ ก็ เดี๋ยวเราขุดไปทางนั้นนี่หว่า คือโอเค ชุดเกราะก็ยังไม่ได้นะกลายเป็นคนกากะไปคนหนึ่งละ ใน skygrid จะหาเกาะได้ที่ไหนล่ะ เออ หาของดีๆมาเสริมกับตัว อ๋อมามามาติดเปล่าเออติดดีดีดี โดดไปต่อละให้มันถึงเกาะนั่นน่ะ ได้เลยก็ต่อไป โอเคเราได้แล้ว เราคงไม่ตอบไปแบบง่ายๆโดยกลับไปไม่ดีอะไร เออ ได้มาด้วย ของที่เราขุดไปก็ตายสิ ไม่ขุดล็อก อืมต้อง ใส่กระโดดใส่กระโดดแต่ต้องกระโดดอย่างระมัดระวังนะจ๊ะ ผู้ชม อือ โอเคแล้วก็ได้ ครบเดี๋ยว น้ำคันลัก ชิบหาย โดดไปต่อไม่ได้เออมีบล็อกไม้อยู่ก็ยังดีนะมีพวก ต้นไม้อะไรประมาณนี้นะโอเค เราก็เอ้ย เราลอยได้นี้ หรือเปล่าวะ โอเคเรารู้ผลแล้ว รู้เหตุผลแล้วแป๊บ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันอีกรอบนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวกินผมลอยได้เหรอเดี๋ยว เอ้า เรามาเกิดอะไรตรงนี้ของ skygrid นี่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่จริงนะ เฮ้ย map เพี้ยนไปแล้วเหรอ บ้านเราอยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่จริงนะเว้ย ไอ้นี่เรามาติดตรงเกาะนี้แล้วบ้านเราไปไหนล่ะเฮ้ยอุ้มเมลอนเมลอน เมลอน เอาของดีกลับบ้านกันนะ โอเคสงสัย skygrid จะแปลกประหลาดไปหน่อยนะจ๊ะเอ้ยเราผมบินได้ด้วยเหรอ โอเคผม บินได้ก็คือตามหา บ้านเราไปไหน คือ skygrid เริ่มจะพิลึกไปแล้วนะจ๊ะ คือ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะว่าบ้านหาย ไปไหนวะ บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย save spawn ได้ไหมเนี่ย โอเค ประเทศไทยเรายังอยู่ คือแบบมาเกิดที่บ้านแล้วเราเมื่อกี้เราไปเกิดตรงไหนอะ เอ๊ะเราก็งงชิปหาย
อันนี้อันนี้
หรือจะงงไปอีกชาติหนึ่งโอเค
นี่นี่นี่
เราก็จะมาขุดบล็อกกันเออหือ
เนี่ย อ่าตีแล้วเนี่ย
ก็คือแบบ เราจะได้บล็อกดีๆไหมจ๊ะ
มานี่เรียนเนี่ย่
ทองหนึ ง ทองสอง
ทองแดง
ทองสาม
มาเรียน
ทองสี่หรือว่าทองสามทองสี่นะคะท่านผู้ชมก็อย่าไปยุนะฮะแต่ก็ อืมแป๊บหนึ่งนะ มันจะมีแร่อะไรดีๆกว่านี้เออ lapis lapis โอเค ถ้า skygrid ผมนะลอยผมก็ต้องลอยนะจำเป็นต้องลอยแต่ตอนตกนี่เจ็บชิบหาย เออโอเค diamond หนึ่งอันเราถ้าเรา ถ้าเอมี่ลองหนจีจริงไง โอเคนะ มีการกระโดดมี mod กระโดดไกลไหมเนาะ mod ลัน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  กระโดดไกลสักหน่อยก็ดีนะจ๊ะ คือแบบ diamond อยู่ไหนเนี่ย คงจะเวนไปไกลแล้ว ชิปหายแป๊บวายวอดเลย diamond ไม่อยู่ใกล้ๆตัวเรา เดี๋ยวจะบินหาดี เรามีเวลาจำกัดในการบินนะโอเค ขุดละ คือได้ diamond มาสองแล้วก็เก็บมา เส้นเลือดไม่ regen เอ๊ะเรามาเกิดตัวเกาะนี่เหรอวะ หรือว่าอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เอาจะให้งง เฮ้ยก็ไม่ใช่อันนี้นี่ อ้าวบล็อกขยื่นได้เฮ้ ไม่มีอะไรที่ บักเกรียนชิปอยู่ โอเคเรามาตัดตอนกันดีกว่านะจ๊ะ ไอจะเออ คือแบบผมมาเกิดตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไอ้ที่ผมตายผมมาเกิดตรงเกาะนี้เนี่ยผมเอาให้ให้งงเลย ให้ทายเลยว่าผมงงมาก โอเค ไม่มีแร่ดีๆให้เราขุดแล้วเราจะมาเกิดตรงนี้ทำ กวยอะไร อ่าโอเคมีอะไรให้เราขุดดีไหมเราก็ลอยไม่ได้แล้วรู้สึกมันว่า มีเวลาจำกัดนะผมลอยไปลอยมาสักสามสี่นาทีมันก็จำกัดในการให้ไม่ให้ลอยซึ่งโปรนะฮะ ผมไม่ได้เออจะเอ้ยอย่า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  ของดีห้ามตาย มีของดีห้ามตายเรา แล้วก็มีลายมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเรายังคุยกันได้ คงใส่คงคุยกันไม่ได้ เอวบล็อกบล็อกไม่ให้เราเกิดหรอกเหรอ เฮ้ยเซิร์ฟเป็นไรเนี่ย หรือว่าเราจะโดน อะไรบล็อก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  ซึ่ง น่าจะแปลกพอสมควร โอเคมัน ค้างๆนิดนึงนะ แต่ก็ คิดไงอะ skygrid โอเคมันบล็อกไม่ให้เราเกิดแล้วเรามาเกิดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง คือเราต้องตามหาจุดที่เราเกิดมาได้ได้นะมันบล็อกเราไม่ให้เราเกิดอีกรอบหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็น hardcore น่ะ โอเค จำกัดด้วยมันเป็นแบบว่า hard คล้ายๆ hardcore กันแล้วกันคือเราต้องตามหาบ้านให้เจอนะ ชิปหาย ไม่มี diamond แต่เอากลับบ้านไม่ได้ก็ชิปเวนดิ อ่าโอเคถ้าเราตามหาบ้านหลังเก่าได้ก็ดีเรามารอดเอาตัวรอดอยู่ตรงนี้ดีกว่า ต้นไม้จะขอตัดหน่อยจ้ะ แล้วก็จะมาชีวิตรอดตรงนี้แหละ อืม บ้านหลังเก่าก็เสียไปแล้วเดี๋ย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 ว มองหาให้ได้ทั่วผมเริ่มคุ้นนะ คือมันก็น่าคุ้นตรงไหนเนี่ย คือจำได้ว่ามีแม่น้ำตรงนี้ใช่ไหม แล้วบ้านเราอยู่ไหน โอ๊ย ไม่อะ yes คือ จะพูดยังไงดี ถึงบ้านแล้วเราผมจะไม่ตายอีกเลย โอเคไหม อ่าแล้วก็ได้ของดีๆมาแล้วก็ใส่ลงไป cobblestone หนึ่ง มีไม้หนึ่งเมลอนหนึ่ง redstone หนึ่งเฮ้ย redstone ห้าสี diamond สอง แล้วก็ iron บล็อก iron โอเคเรามี lapis โอเคหลังจากนั้นเราจะมาเผาทองกัน เหล็ก โอเค วางจะได้ iron ก็อตมา หรือเผาทองเสริมด้วย หาอะไรเต็มตัวเผาก่อน อืม ทำเป็น charcoal ก่อนก็แล้วกัน ไม่ยิ่งไม่ชอบมาเลยไม่ใช่ด้วย หนึ่งแล้วโอเคทำ charcoal ได้รอนมาก็ใส่ตรงนี้ไว้ อ่าโอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ skygrid ใน สิบเอ็ดจุดศูนย์ นี้เนี่ยมันเอาชักให้ผมปวดหัวเลย เกิดในตรงนี้ก็ไม่ได้เกิดไปเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่มั่นใจก็เอาให้แทบผมสมองปั่นป่วนทีเดียว คือผมเหยียบตรงเตาที่เปิดไฟร้อนๆผมไม่รู้สึกร้อนเลยใช่ไหมเนี่ย ของจริงปานี้เท้าไหม้เป็น ลิงคิงคองไปแล้ว โอเค เอาอะไรมาเผาอีกไม่มีใช่ไหม เผา sugar cane เอามาทำเป็น เออ โอเค sugar cane โตยัง เอมี่ cactus จะเรียก sugar cane ได้ไงเรา เฮ้ย ก็เล่นกันอยู่ไหมครับ ชวนอะไรกันอีก เออโอเค ได้มาแล้ว ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ เล่นให้ตลก เกิดจุดนี้อีกแล้ว เล่นให้ตลก เออ โคตรตลกเลย เดี๋ยวไปต่อ Hunger Game ต่อเพื่อนผมชวนเล่นแล้ว โอเค ไปตายแป๊บ อยู่ในโลกที่ช่างจะปวดร้าย อ่ะ มาเกิดตรงนี้อีก โอเค ใน good night ผมก็อยากให้ monster มาเกิดแถวๆนี้บ้างแล้วนะ เออ เดี๋ยว sugar cane ตรงนี้โตแล้ว แล้วก็ไปตัด cactus ต่อ โอเค เฮ้ย น้ำนี่เอาไว้ขึ้นไปชั้นบน เราจะมีของดีกันอีกไหมเนาะ ของดีที่หาได้ก็มีเท่านี้ ก็ไม่ได้เติมแต่งอะไรเลย เครียดเลย ผมนี่เครียดเลยทีเดียว โอเค เกิดตรงนี้ใหม่ เออ เกิดสลับกันดีดีเนาะดีเนาะ เออ เราจะได้หาแร่ตรงนี้เลย โอเค มาตัดต้นไม้กันเลย หรือเปล่ามีแร่ดีๆให้เราขุดเยอะเลยตรงนี้ ที่แน่ๆเราตกไป ก็แบบ นี่เสริมด้วย dirt โอเค โอเค ต่อ Hunger Game ดีไหมเนาะ คือจะตายอยู่แล้วคงไม่รอดใช่ไหม โอ้ ไปเลย สู่ที่ชอบที่ชอบ โอเคฮะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ดูคลิปนี้ก็ขอ อย่าลืมนะฮะ คิดก่อนนะฮะว่าจะให้ผมทำอะไรคือ ไลค์ให้ผมด้วยนะ เออ ก็ subscribe ให้ผมด้วยก็นะจ๊ะ เดี๋ยวผมตกแต่งบ้านก่อนเมลอนโตยังไอเดี๋ยวซี่ไปเกิดตรงนั้นอีกแล้วใช่ไหม อ่ะผมเดาถูกนะจ๊ะ เออ ผมจะมาสร้างบ้านตรงนี้หลังใหม่คือจะหาพิกัดของบ้านให้เจอก่อน โอเค ไปสู่ที่เราที่ชอบ สู่ที่ชอบที่ชอบและนี่ก็คือที่ที่ผมชอบ คือ เมลอนยังไม่โตเลย ถ้าโตก็ฝากมาให้ผมด้วยนะ ผมจะได้ ไปทำอะไรต่อ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมด้วยเออนะ เสียเวลาจริงๆเลย เอ้าไปเลยฮะ ดูน้ำใสๆ ใบบัวบก โอเค บายละ